มาดูการวิธีปักเสื้อจ้า ผลิตภัณฑ์เด้อจ้า มื้อนี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ ช่องแม่กิ๊กสิพามาเบิ่งการปักเสื้อจ้า แม่กิ๊กพาทัวร์จ้า ลงยูทูบ เนี่ยจ้า วิธีเฮาจะเฮ็ดเสื้อ ปักเสื้อเนาะ เฮาจะ
จักลายหยังเด้นี่
อันนี้ลายหยังเกาะ
จัก
ยังบ่ได้ฮู้แม่นบ่ เพิ่งจะเฮ็ด เพิ่งจะเริ่มต้นจ้ะ นี่โตเพิ่นใส่นี่งามบ่จ้า งามบ่
ลายบั้งข้าวหลาม
ลายบั้งข้าวหลาม ลาย
ลายข้าวหลาม
อันนี้ลาย ข้าวหลามตัด อันนี้ลายข้าวหลามตัดจ้ะ งาม แล้วก็ โอ้ย บ่ได้เอาขากล้องมา
เอายาย มันขึ้นอยู่บ่ยาย
แล้วก็นี่เด้อจ้า นี่เด้อ นี่เด้อ อันนี่พวกเพิ่นสิ อันเพิ่นพาปักนี่จ้า นี่ เนี่ย นี่ด้ายเด้อจ้า ด้ายที่เพิ่นปักเด้อ ด้ายเด้อ อันนี้แม่ใหญ่เพิ่นก็สานหวิงจ้า สานสวิงจ้า นี่นอนสานสวิงมีความสุขเด้อจ้าเด้อ นั่งเล่นเบิ่งนำกันนะจ้า
โอ้ย ดี
ให้หาสีได้ซะก่อนในจังถ่าย โอ้
อ้าว ก็เฮ็ด ก็เริ่มต้นวิธีโลดแหละเนาะ เพิ่นก็
มันก็เฮาก็ถอดสีออก มันก็บ่สวย
ต้องหาสีใส่
เออ ก็จังว่านั่นล่ะ แต่ว่าเฮาก็
หาสีใส่
เออ
สวิงขาย
สวิงขาย
มันบ่ทันขายจักด่าง
ขายด่างเท่าใด
150
ด่างละ 150 เด้อจ้า
พร้อมสอนเรียบร้อย
พร้อมสอนเรียบร้อยจ้า ใส่
ขอบเรียบ
ขอบเรียบร้อยจ้า 150 นี่ อันนี้คือด้ายที่เพิ่น ที่จะปักกันนะจ้า
สีแดงมันไปนำอันใด
ไปนำเครือ
บ่มีงานเฮาก็รับ เฮาก็เฮ็ดไปแบบนี้จ้ะ เฮาก็เฮ็ดจังซี่เนาะ มีงานเฮาก็ไปเฮ็ดงาน
เสียสีดอกจาน
ยามบ่มีงานเฮาก็รับจ้าง เฮาก็ปักผ้าจังซี่จ้ะ ปักผ้าส่ง ปักผ้าขายส่งจ้ะ เนี่ย อันนี้ก็คือเสื้อที่เอามาปักจ้ะ เสื้อที่เอามาปักนี่ แต่ว่าบ่ทันปัก มีสีนี้ มีแต่สีงามๆ เด้อจ้ะเด้อ นี่ เนี่ย มีแต่สีงามๆ ใครต้องการก็ทักได้เด้อจ้า นี่เพิ่นรับ
มาเป็นตัวแล้ว
รับปัก และตัดมาเป็นตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยจ้า เนี่ย เพิ่นเฮ็ดขอบไว้เรียบร้อยแล้ว บาดนี้ผู้ใดสิเอาลายใดเพิ่นก็คือสิเฮ็ดลงแม่จ้า สิเฮ็ดลงนี่คือเพิ่นเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะนี่ เนี่ย คือเฮ็ดอยู่ตอนนี้ล่ะ ก็สิปักลงไปจ้า วิธีการปักกะนี่ล่ะจ้า ที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ อันเขาเจ้าว่าตัวเฮ็ดงามแหม ว่ามันแบบมันเรียบดีแหม หาลางคนเฮ็ดนี่ มันสิอยากหย่อ
หย่อตัวมันเข่ง
เออ นั่นล่ะ อันนี้มึงแน่ เห็นบ่นี่ ผ้าเรียบดีเห็นไหม แบบเพิ่นว่ามันเรียบดี มันอันนี้ดีนะแหม
อะไรก็มันบ่สอด
ไปตัดในอีหลัง
เออ
อ้าว ไปตัดกันขึ้นมางาม แต่มันที่ดีแต่มัน
เออ
ก็หลานสาวอยู่หั่นละตัด
นั่นแหละก็ยังว่าหลานสาว
เอาหรือบ่
เออ ขึ้นอยู่
เออ เออ งามอยู่เด้ งามอยู่เด้ เอาเกี่ยวขึ้น
แม่นบ่ บ่ลาว
งามอยู่
กระทงไปแล้วเนาะ
บ่ เสื้อพ่อใหญ่หวานนี่
เสื้อพ่อใหญ่หวาน เสื้อพ่อใหญ่หวาน
บ่ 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 ว่ามักแจมๆ บ่ลาวดอก
กระเทยเนาะ
เอ้ย
เออ เรามักแจมๆ เด้
โอ้ย เนาะ กระเทย
เรามัก เออ มักแจม
แดงใส่ขอบ
เออ
เราบ่มักเด้อ อึมครึมอึมครึม
บ่ดี
คันว่ากระเทยมันปักเสื้อก็ใส่สีบานหินให้เด้ กระเทยเฒ่าไหม พ่อใหญ่เอื้องไหม
เออ
เน้นไปเลยสีบานหิน
เออ เพิ่นมักสีนั่น
เออ
สีกระเทยเนาะ
เออ
เพิ่นมัก เพิ่นมักขึ้น
แม่นตัว
เพิ่นมักขึ้น
อัน
จะใส่สีเสาพ่อใหญ่เด้อ
เออ สีดำน้ำตัวนี่ก็งามอยู่พื้นนี่ อันผ้ามันแหม
เป็นสีกลมเลย
ผ้ายา
เออ
ผ้ายาลำ
บ่ หมดแล้วบ่ใหญ่
ตั้งแต่สุดแรกๆนี่แหม
บ่
มันเป็นสีกลมอะ
สีกลม ตามสีกลม
โอ้
เครือดำตามสีกลม
เออ มันเป็นอยากเหลื่อม มันเป็นอยากเหลื่อม เหลื่อมๆ จักหน่อยไหม นี่มันก็สิว่าเนาะ
มันเป็นได้
นี่มันอยากออกเหลื่อมๆ จักหน่อยไหม
มันสันตาลคัดกันกับเหลื่อมตัว
เออ
สีกลมกับสีดำ
บ่ตาม บ่คันคือสิตามง่ายอีกบ่
ดีตั้งปีใหม่แล้ว
เออ เอา เดี๋ยวเอาสีนี่ด้วยไงเด้อ เฮ็ดจังซี่
ดีมีแฮงก่อน
นี่สีงามอยู่นี่เนาะ มันสิตัดกันดีไหม
ตัดตัวนึง ตัวมีใหญ่นุ่งกันเหลื่อมคือกัน
อย่าเอาสีขึ้นใส่ บัดสิหาดอกใส่หยังเลยเนาะ
เออ
ข้อยคิดว่าเลย
ดอกก็เอา
เอาสีขึ้นใส่กัน
เออ ขึ้นใส่กันหมดเลยเนาะ เอาขึ้นใส่กันเลย เอาขึ้นใส่กันเลยนี่ นี่สีนี่
อยู่ในเฮือนนำพอ
พุ่นเด้ บ่แม่นบ่ อันแม่
ถ้าแม่นลูกจมน้ำก็เลยสิจมน้ำเนาะ
ย่าง
โอ้ย
ย่างไปบางยาหั่น ย่างออกจากนี่ละ เออ
เออ มันเล่นนำกัน
บ่
ย่างจากนี้บางหั่น นี่เด้อจ้าเด้อ สีงามบ่
พอละว่ามันเข้าใจว่าไปนำปู่มันในเฮือนพุ่นแหล้ว
นี่ก็มา
บ่เห็นปากบ่เห็นปีกอีหยัง
เนาะ แต่แม่นอันนี้ก็ต้มน้ำตายอยู่
ถ้าแม่นหัวคิดตรงหันก็แล้วได้คิด
เขาก็ไปเห็นอยู่จังหวัดสองจังหวัดหยัง
ตกบ่ ตกบ่
ส่งแน่ไว้
ก็ยังถามเลยบางยานี่มีน้ำบ่ในบ่อนั่นก็ยังว่า เพราะว่าเพิ่นย่างไปส่องยับจองแยบอยู่หั่น
มีหั่นตัว
ก็มีตัวน้ำหดผักอยู่หั่น น้ำหดผักอีตู่ผัก
โอ้
มาเด้อ มาเด้อ บักหลา มาแม่ลูก มาแม่ ย่าน ย่าน
มาประชุมกันมานั่งหลีนเฮ็ดกันจังซี่
จนอันเล่น
มาเด้อ มาเด้อ
อันใบหูใหม่เบิดว่า
โอ้
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ก็ไปตากอยู่หั่นแล้วหมู่บ้านก็ดี
โอ้ ใครตัวเล่นดี
มาเด้อ มาเด้อ
ไปเดียว
เล็กหน่อย
น้องนัดไปไหน
ถ้าใครใส่สีขาวใส่
ฮะ
เครื่อง
หือ
เครื่องใส่สีขาว
น้องนัดรถอ้อยแห่งหลายเด้อ
ใส่สีไข่
อันบัดนี้มองดอกมันก็ใส่สีดอกออกชมพูไปหาอันนั้นสิบ่งามบ่
ใส่สีม่วงที่ยังไปเลย
เออชมพูหาเมียงหาหยังม่วงไปจังซั่น
เอาสีขาวใส่
เออเออมันยังลูกมันยังมันยัง
ก็มาเล่นน้ำอายพี่มา
เฮ้ยเฮ้ย
มาเล่นน้ำอายพี่มา
อันซุ่มปักไว้นั่น
เล่นมาอายนั่งเล่น
ส่งหมดแล้วบ่คือยัง
เล่นแม่โคลูกเล่นลูก
ใส่ก็เอาไปเบิด
มาเล่นน้ำอายมาลูกมา
หมดแล้ว บ่ซุ่มที่เขาเจ้ามาปักนำแหม
นี่มาเร็ว
โอ้ยว่าแต่ปักแล้วมาจ่อเอาอยู่
อันนี้มาจ่อ
เขาจะคิดแต่เจ้าของเนี่ยเนาะขนาดมาได้แล้วยังมาจ่ออยู่
ครับครับครับ
มันบ่ได้
มาเล่นน้ำอายพี่
มันบ่ได้ปักโซ่ไว้ปานใด
น้องนี่ล่ะ
เห็นว่ากะติ
อันที่โซ่เนี่ยอันของเพิ่นแต่สมัยตะกี้เนาะตุกมามันสิได้นุ่งเอง ที่ม่วงคนจะเก่าอะ
นี่มาเล่นน้ำน้อง
ตุกคือบ่ใส่กันบ่มาเอาจักเทื่อใกล้ละล่ะยายใกล้กว่าจิตใจเองครับมันมามันก็นุ่งได้หยังกันเลยว่าจังซี่
นุ่งโซ่เป็นหยัง
บางเทื่อบางเทื่อก็บ่ประมาทจักเทื่อนี่เนาะบางเทื่อก็นี่ก็เออเดี๋ยวมื้อนั้นก่อนเดี๋ยวมื้อนี้ก่อนนะคนเนาะ
อืม
โดยเฉพาะข่อยแล้วว่ามื้อนั้นยังไปก็ได้ดอกมื้อนี้ก็เพิ่นว่าแต่มันก็เลยข่อยฟังนำงานแม่บอกตัว
สิมาเล่นน้ำอาย
เห็นสิหยุดประเทศใดน่ะแม่ดูเอ้ย
เห็นน้ำอายได้ลูกแล้ว
เฮ้อ
เอามาไม่เศร้าถ่ายเลย
มันหยังลูกล่ะมันหยังลูกล่ะเวลาเช้าหยังลูก
ยังถือโทรศัพท์
เวลาเช้าหยัง
เว้าแต่แนวใหม่
เอาคือบอกให้ออกบ่
จักเอาหยัง
เอาหยัง
บ่มีเด้อลูกบ่มีหยังเลยบักลาหาหยังบักลาหาหยังลูกคือว่าหีหาหยังบ่
พี่รถนี่น้ำอายพี่เอิ้นน้องแม่มละ
อยู่ในรถน้ำอ้ายไปเล่นรถน้ำอ้ายเด้อ
เอิ้น
รถน้ำอ้ายอยู่นี่เด้รถน้ำอ้ายไปลูกไป
เอิ้นมาเร็ว
ดี
เรื่องหมายายทุ่งก็ได้ ไปเล่นไปนั่งเล่นน้ำอายหันนะเร็ว
ที่มันเย็น
เกี่ยวบ่
เล่นเงี้ย
เล่นรถน่ะเล่นน้อง
ก็เล่นแต่เกม
เอ้ยไอ้เล่นรถอันนี้
เกี่ยวงามเลยมันสิเหลือขึ้นกับขา
ไทยสีน่ะบ่
ที่มันเย็น
เขาท่าอยู่บ่ล่ะในการยืนบ่
ตามันเลือด
เออในการก็เฮ็ด
ก็ใส่สีเขียวพิษบ่ยายสีเหลือง
ไทยสีขาวน่ะบ่
อืม
มันก็บ่ผิดนะสีขาวมันเกี่ยว
มันก็งามอยู่เด้ล่ะเฮ็ดเออนี่
เอาโหลดเนาะ
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่เด้
อ่อยบ่
เฮ็ดแต่สีนี่
มันอ่อยมอยบ่
ก็เฮ็ดแต่สีนี่แหละสีนี่มันเนาะ
คือบ่
อืมเห็นกับยามันแหละ
แต่ว่าในอันนี้มันน่ะมันเราใส่สีทอง
สีทองบ่คืนมันเฮ็ดอึมครึมอยู่เนาะ
เออ เฮาปักมันอันนี้เนาะ
ให้ลายมันนั่นบ่
ในลายเนี่ย
ยังอีกถุงหนึ่งเด้นี่ได้
ได้สีนี่
อีกถุงหนึ่ง
มันขายไป
เออ ของเรา มันใส่อันสีไข่ทอง
เออ งามอยู่เด้ล่ะ สีน้ำลาวก็ได้นะ สีนั่นก็งามอยู่
นี่แหละ แล้วอันนี้ลายของเรา เขาใส่สีไข่ทอง
ดอกมันก็สิเป็นสีขาวบัดนี้
เออ ดอกมันเป็นสีขาว
อันนี้ก็ดอกสิเป็นสีหยังบัดนี้
เอ้า มันก็ไข่อยู่เด้ล่ะ
เจ้าบอกว่าใส่สีทองบ่ขึ้นเนาะ
เอ้า มันก็เกี่ยวได้ 3 บาท มันก็วันบ่ขึ้นนั่น
คือบ่ต้องเกี่ยวบ่ ฮึ โดน
งามอยู่เด้ล่ะ จังซี่ก็ได้ เออ เออ งามอยู่ เฮ็ดจังซี่ก็ขึ้นอยู่ได้ งามอยู่ สีนี่ก็งามได้นี่ก็ เออ ลายนี่ก็งามเด้ล่ะ
ใส่ลูกใส่
ใส่ลูก เอาปากกิ๊ดไทยเอาลาบ่
ให้บ่ล่ะ ให้
ไปเอาหม่ำน้ำผัก
เอา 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 อันนี้แม่
เอาหยัง
นี่แม่
โอ้ เป็นโทรศัพท์แม่หีเดียว
โอ้
โอ้ย ไปโทรศัพท์
โอ้ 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 ดูดิ เคลียร์บับบับแบบ
แต่นะ
โอ้ย เออ พู้นน่ะ
งอบับบับแบบมือ
น่ะ
อันนี้ เออ ปวด กลับเข้าไปแล้วบัดนี้ บีบตับ
เอ๊ะ เป็นบัดมันพูดกับจิบเด้ ติดนิด บัดมันพูดกับจิบ มันจิบเด้
เออ
เอานั่ง นั่ง
มัน บ่ เพิ่นบ่นั่ง เพิ่นบ่นั่ง <laughs> ยายเฒ่าบอกให้นั่งบ่นั่ง
สุดคักแท้
<laughs> ก็เป็นสีแดงเลยบ่
มันก็งามอยู่เด้อ
งามอยู่
เออ เบิ่งในโทรศัพท์ก็งามงาม
มันขึ้นเนาะ
มันก็ไปเลี้ยวมันไกลๆกันน่ะ มันเป็นหุงคักบ่ แต่หุงสนุกเลยเนาะ
เราว่าเรามักแจ้งมักหุงเนาะ เราบ่ได้มักมอดมักมิดแหม
โอ้ย เรามักหุงคือหยังเด้อ
เออ
หุงหวาน เราบ่ได้มักเสาเด้อ บ่ได้มักเสาเนาะ
เออ ฝีมือการถัก เฮ็ดไปนำดึงไปนำ บ่แม่นอัน
บ่อนซาตายตุ้งตายงับงับ
แกงจังว่าเพราะว่าอันเจ้าถ่ายหรือบ่มันงอกไปงอกมาอยู่
บ่ถ่ายนี้ต้องเบิ่งซะก่อน ต้อง นี่วิธีการ
เสื่อง
ปักเสื้อ เสื่อง ดุมเสื่อง อันนี้เราจะต้องเฮ็ด
ยังสวย
เออ ประณีตมากๆ นั่น เสื่องส้น เสื่องส้นได้เด้อจ้าเด้อ
ก็งามอยู่เด้
งามอยู่ มันขึ้นอยู่เด้
ไปเล่น
นั่นละ ที่นี่ละ เอาคนโดด
เออ มันฝรั่ง ลูกมันฝรั่ง
เออ งามอยู่ งาม
แต่มันวันละย่ายเลย ตัวนั้นตัวนี้เก็บใส่ ด่าว่าไป
เออ
ถ้าบ่ถือก็ว่าไปเลย
แม่นตัว
บักหุ่งบักฮ้อยว่าไป เพิ่นก็เศร้า อื้อดอก
โอ้
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ ละมุด
อยากให้เว้า
สตรอเบอรี่ แตงโม
จ้าเนาะ เออ อันนี้ก็หลายหลากมากสีเนาะ สีจะเอาสีใด สีใดงามๆ
บานาน่า
ปักจ้ะ ก็ได้เฮ็ดนี่ไว้แล้ว
บักหุ่ง อยากบ่บักหุ่ง องุ่น อยากบ่ เอาแอปเปิ้ลมาอีกแล้ว
ขอ
อยากยังเนาะบัดนี้เนาะ
จบคลิปลงส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ฝากช่อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์นี่เด้อจ้า เพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆลง เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นี่เด้อจ้า ช่องแม่กิ๊กพาทัวร์นะคะ
ลูกครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ